เป็นสิ่งที่ข่มเหงจิตใจพี่น้องประชาชน วันนี้นะครับถ้ารถเชฟโรเลตคันนี้ทะเบียนหนึ่งกน เก้าสองสี่สามกรุงเทพมหานคร จะต้องโดนปรับจำนวนสี่ร้อยบาท ซึ่งในช่วงภาวะเศรษฐกิจวิกฤตอย่างนี้โดยเฉพาะการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ท่านยังมาทำอย่างนี้กับพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าท่านทำร้ายจิตใจกับพี่น้องประชาชนและท่านไม่ได้มีจิตใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเลย วันนี้หวยออก มีการขายหวยกันทั้งเมือง นะครับ ท่านไปจัดการเรื่องนั้นจะดีกว่าไหมครับ ท่านไม่ได้มีหน้าที่เฉพาะในเรื่องของการจับปรับท่านมีหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือนได้ ท่านมีหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้ ผมเห็นพฤติกรรมของท่านอย่างนี้ มาหลายปีแล้วครับ วันนี้ผมต้องออกมาพูดกับท่านแล้วล่ะครับว่าจะขอความร่วมมือให้ท่านมาช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและผมก็จะพูดอย่างนี้ทั้งวันวันนี้นะครับถ้าท่านยังไม่ออกมาช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ผมขอเรียกร้องทั้งประเทศด้วยไม่ใช่เฉพาะที่ท่าข้ามที่เดียวนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับผมโทรไปหาท่านผู้กำกับเมื่อสักครู่ท่านไม่ได้รับสายผม นะครับวันนี้เราลำบากมากแล้ว เรามีวิกฤต เศรษฐกิจเรามีวิกฤตการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ท่านออกมาอำนวยความสะดวกเพื่อลดรายจ่ายท่านมาปรับมาจับอย่างน้อยสี่ร้อยบาท นะครับสี่ร้อยบาทท่านคิดไหมครับว่าสามารถไปจ่ายค่าน้ำได้ทั้งเดือน ไปจ่ายค่าไฟได้ทั้งเดือน แต่ถ้าท่านออกมาอำนวยความสะดวก ดูแลพี่น้องประชาชนจะได้รับความรักความเคารพความนับถือจากพี่น้องประชาชนขอบคุณมากครับ ท่านเจ้าหน้าที่ท่านไม่ได้มีหน้าที่ในการจับปรับอย่างเดียว ท่านมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ผมในฐานะนายกเทศมนตรีเมืองท่าข้าม ขอเรียกร้องขอเชิญชวนท่านออกมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนชาวท่าข้าม วันนี้เป็นวันสิ้นปีนะครับแล้วก็พี่น้องออกมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะฉลองปีใหม่จำนวนมาก การจราจรย่อมติดขัดเป็นธรรมดาแต่หน้าที่ของท่าน ท่านก็ต้องออกมาอำนวยความสะดวกออกมาโบกรถโบกราอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนถ้าท่านทำอย่างนี้ท่านจะเป็นที่รักและก็ที่เคารพเป็นที่เกรงใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับและผมก็เชื่อว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรไม่ได้มีท่านเดียวในท่าข้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมีอีกหลายท่านนะครับผมขอเชิญชวนขอเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาอำนวยความสะดวกนะครับการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณมากครับ